วิธีการเข้าโหมด Pro ร้อย เพื่อที่จะไปทำ quest ของ Cosmic Summer นะคะ ก็สามารถเข้าได้จากการเลือกที่หน้านี้เลยนะคะ ก็เลือกโหมด Pro ร้อย ที่เป็นรูปที่ทรายเลือกแล้วมันก็กำลังกระพริบอยู่ จากนั้นกด Accept ค่ะ อันนี้สามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วย ชวนเพื่อนเข้าไปได้นะคะ Spend coin to buy item at vending machine เพื่อนๆจะต้องนำเหรียญนะคะ มาซื้ออาวุธที่ตู้ขายอาวุธพวกนี้แหละค่ะ จะเป็นอาวุธระดับไหนราคาเท่าไหร่ก็ได้ แต่ว่าจะต้องทำทั้งหมด สิบ ครั้ง แล้วเราจะหาเหรียญได้ยังไง การที่เราจะหาเหรียญนะคะ วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือการที่ฆ่าคนนะคะ เราฆ่าคนหนึ่งคนเราจะได้เหรียญทั้งหมด ห้าสิบ หน่วย แล้วก็เพื่อนๆจะทำกี่ตาก็ได้นะคะ มันก็จะมานับรวมๆกันให้ เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะฆ่าคน แล้วก็เก็บเหรียญจนครบที่จะซื้ออาวุธทั้งหมด สิบ ครั้งได้ ก็อาจจะต้องเล่นเยอะนิดนึง แต่ว่าทรายจะมาบอกวิธีการที่สามารถทำ quest ของแต่ละ map เนี่ยให้จบภายในระยะเวลา สามสิบ นาทีได้ เดี๋ยวทรายจะลงหลังจากที่ลงคลิปแปลอันนี้แล้วกันนะคะ เพราะว่าอันนั้นมันจะต้องใช้เวลาค่อนข้างเยอะทรายไม่อยากให้เพื่อนๆรอวิธีการทำ quest เนี่ยนานเกินไปนะคะ บางคนอาจจะพอเล่นได้ก็อาจจะทำ quest อื่นไปก่อน แต่อันไหนที่มันยากมากเนี่ยเดี๋ยวมารอเทคนิคจากทรายแป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวทรายจะลงหลังจากที่ลงพวกนี้เสร็จแล้ว รอสักครู่ค่ะ ถ้าหากคอนเทนต์นี้ดีมีประโยชน์ เพื่อนๆสามารถช่วย support ทรายได้โดยการไปที่ Item Shop จากนั้นกด Support a Creator ทางด้านขวาล่าง พิมพ์ Beauty and the Bed ที่เป็น Creator Code ของทราย แล้วก็กด Accept จากนั้นก็ซื้อสินค้าได้ตามปกติเลยค่ะ การใส่ Creator Code ของทรายที่ช่องนี้นะคะ มันจะช่วยทำให้ทรายได้ค่าขนม เมื่อเพื่อนๆทำการซื้อสินค้าด้วย V-Bucks แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะ Donate ผ่านช่องทาง True Money Wallet ก็สามารถทำได้โดยการ Donate มายังเบอร์ที่อยู่ทางด้านขวาบนของจอ หรือช่องทาง PayPal นะคะ ผ่านลิงก์ที่อยู่ทางด้านล่างของคลิป ทรายไปก่อนนะคะทุกคน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ